สวัสดีครับตั้มโรเตอร์ช็อปนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็จะเป็นการ calibrate เจ้านี่ครับ Smart Controller นะครับ calibrate stick นะครับ บางทีมันอาจจะขึ้นว่า Control Stick Error หรือ Stick Error ให้ calibrate นะครับ อันดับแรกก็เปิดนี่เลยครับ วิธีทางทำง่ายๆ เปิดรีโมทก่อนเลยครับ เปิด Smart Controller ตัวลำไม่ต้องเปิดนะครับ ในขั้นตอน calibrate stick นี่ทั้งตัว Smart Controller แล้วก็ตัวที่ใช้มือถือปกติที่ไม่มีจอนะ รีโมทปกตินะ ไม่ต้องเปิดตัวลำนะครับ ในการ calibrate อันนี้ Smart Controller ก็เปิดเสร็จปุ๊บนะครับ ปัดข้างบนลงมา จะเห็นเลยว่า อ่าเมนูนี้นะครับ Control Stick Calibration นะอันนี้นะครับ แตะเข้าไปเลยนะครับ แตะเข้าไปเลย อ่า มันก็จะบอกว่าให้ center นะครับ stick สองอันนี้ให้ center ตรงกลางนะครับ เราก็ center เรียบร้อยแล้วเราก็กดโอเคนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ เราต้องกด calibrate ตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดเราไม่กดตรงนี้ อันนี้ก็เป็นแค่โยกเช็คเฉยๆ ถ้าเกิดบางท่านถ้ามัน error จะเห็นเลยว่าตรงเนี้ยไอจุดสีขาวนี่อาจจะไปอยู่ข้างๆอย่างนี้ก็ได้ อยู่อย่างนี้ก็ได้ ในการที่มันฟ้องก็คือมันมันมันตัวตัวรีโมทเนี่ยเช็คแล้วว่า control stick เนี่ยไม่อยู่ตรงกลาง อาจจะการเก็บไว้นานหรือจะฝุ่นเข้าหรือแล้วแต่อะไรนะครับ อาจจะเป็น center อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะครับ ไม่อยู่ตรงกลาง มันก็จะฟ้องให้เรา calibrate เพราะมีผลต่อการบินนะครับ คราวนี้เดี๋ยวปุ๊บถ้า calibrate ปุ๊บ กด calibrate ตรงนี้ก่อนเลยนะครับนี่กดตรงนี้ปึ๊ก calibrate เสร็จปุ๊บนะครับ โยก stick นะครับ โยกมานะครับ ผมทำให้ดูทีละข้างนะครับ จริงๆคุณโยกสองข้างพร้อมกันก็ได้ คุณจะเห็นแถบนี้นะครับ คุณโยกมาให้มันตามร่องมาเนี่ยฮะให้แถบสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ มันเต็มตลอดเห็นไหมถ้าเกิดมันขาดขาดอย่างเงี้ย คุณต้องกลับไปให้มันเต็มช่องนะครับ วนให้รอบครับทำให้รอบนะครับ ดัน stick ให้สุดนะครับ ให้รอบทำช้าๆนะครับ ถ้าคุณทำเร็วเห็นไหมทำเร็วปุ๊บเนี่ยดูสิมันไม่ไป มันจะเป็นช่อง คุณก็ต้องกลับไป ให้มันเต็มนะครับ เต็มเสร็จปุ๊บอ่ะจบอันนี้แล้วเห็นไหมดูตัวเลขด้วย ทุกฝั่งต้องเป็นศูนย์ไม่ใช่ข้างนี้ศูนย์ข้างนี้ศูนย์ข้างนี้เป็นสิบห้าสิบหกอย่างนี้คือไม่ center นะครับอ่ะทำต่อไปอีกข้างหนึ่งนะครับ จริงๆทำทีละสองข้างอะไรนะ แต่เดี๋ยวมันจะบังกล้อง ผมทำให้ดูทีละข้างนะครับ โยกนะครับ เนี่ยโยก ถ้าเราไปเร็วไปก็กลับมา กลับมาตรงจุดที่มันขาดไปนะครับเนี่ยใกล้เสร็จแล้ว พอทำเสร็จปุ๊บทั้งสี่ด้านนะครับ จะต้องเป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์หมดนะครับ ไม่มีค่าไหนเป็นตัวเลขนะพอเสร็จปุ๊บมันจะเปลี่ยนเลย เปลี่ยนไม้หน้าหนึ่งอันนี้ก็คือตัว left dial กับ right dial นะครับ ตัวลูกล้ออย่างนี้ ก็โยกไปนะครับ ให้ครบสองฝั่ง พอเสร็จปุ๊บนะครับ ก็ดูดูว่ามันไม่มี ถ้าฝั่งนี้เป็นอย่างนี้อยู่เห็นไหมก็คือว่าแสดงว่ามันไม่มันไม่ center แต่ถ้าเกิดมัน center ทั้งสองฝั่งก็จบแล้วก็กดดัน เรียบร้อยครับ พอเราเช็คได้เราก็จะเห็นเลยว่าตรงนี้ดูเนี่ยเห็นไหมครับศูนย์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 นะครับไม่ได้มีถ้าเกิดอย่างนี้ข้างนี้เกิดเป็นข้างนี้เป็นยี่สิบเอ็ดอย่างเงี้ยนะครับก็จะทำให้ center มันไม่ได้นะครับมันก็จะฟ้องให้เรา calibrate อีกนะครับผมอันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับบางทีวางรีโมทไว้นานๆก็เป็นนะครับเป็นเดือนไม่ได้เล่นหรือว่าบางทีฝุ่นมันเข้าตาม stick ก็เป็นนะครับผมโอเควิธีการ calibrate ก็เท่านี้นะครับเสร็จแล้วก็กด back กลับไปจบนะครับผมแค่นี้นะครับสำหรับการ calibrate เจ้า Smart Controller ครับผมขอบคุณที่รับชมครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยสนใจโดรน DJI สอบถามได้ครับตั้มโรเตอร์ช็อปครับศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด หก สี่ เจ็ด เจ็ดครับ